ขอความนอบน้อม จงมีแด่องค์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอกราบน้อมระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ที่เคยสอน ทั้งทางด้านปริยัติ และปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอเจริญพร ธรรมะรับอรุณ จากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ในเช้าวันนี้ ก็มาพบปะกัน เป็นรายการสดโดยอาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือตุลุงเกษม ก็จะได้นำเอาข้อคิดแนวทางธรรม มาเล่าสู่กันฟัง พร้อมกับภาพที่สวยงามที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ คือเป็นภาพ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนั้น นั่นแหละ ตอนนั้น อยู่วัดพระพุทธบาทตากผ้า นี่คือหลวงปู่ครูบาพรหมา พระมจักโก แล้วก็นั่นคือสามเณรเกษมใจปะ ตอนนั้น ก็ได้ช่วยท่านครูบา ในด้านการสอบอารมณ์กรรมฐานประจำวัดพระพุทธบาทตากผ้า และมีคุณโยมอีกคนหนึ่งชื่อโยมณรงค์ นะอยู่ที่อำเภอป่าซาง ณรงค์อังกสิทธิ์ นี่ก็เป็นวันเกิดของท่านครูบา สามสิบสิงหา ท่านจะทำบุญตักบาตรใส่บาตรวันนั้นก็เป็น ภาพที่ประทับใจมากในภาพนี้มา ก็เลยจะมาเล่าเรื่องของ ครูบา ให้ท่านทั้งหลายได้รู้จัก ท่านครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ย ท่าน มีพี่น้องทั้งหมด สิบสามคน ผู้ชายเจ็ด ผู้หญิงหก แต่ผู้หญิง เสียชีวิตตอนเล็กๆแค่สองคน ก็เหลือที่ครองเรือนต่อมาอีกสี่ ผู้ชายทั้งเจ็ด ได้ออกบวชหมดเลย เป็น ทิศคือเป็นหนานอีกสามคนและเป็นน้อยอีกหนึ่งคน แต่เป็นครูบาสามองค์ คือ ครูบาวัดน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเชียงใหม่เป็นครูบาพี่ชายของท่าน แล้วครูบาพรหมาวัดพระพุทธบาทตากผ้า และก็ครูบาคัมภีระวัดดอยน้อยเนี่ยทั้งสามองค์เป็นครูบาสามพี่น้อง เป็นตระกูลที่ หาไม่ได้ คือตระกูลทั้งหมดได้เป็นครูบาเหมือนกัน เป็นที่นับถือของคนทั่วไปเช่นเดียวกัน นะ ส่วนใหญ่ก็จะมีองค์ใดองค์หนึ่งนะลูกคนเดียวหรือว่าลูกหลายๆคนเป็นครูบาอยู่องค์เดียวแต่ตระกูลครูบาพรหมาพิมสารนี้ เป็นตระกูลที่เป็นครูบาถึงสามพี่น้อง และภายหลังมา โยมพ่อได้กลับมาบวชปฏิบัติธรรมอีก เกือบสามสิบปี เกือบเป็นครูบาสี่พ่อลูก ถ้าเราไปวัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูนนะ เราจะเห็นเจดีย์ องค์ใหญ่สวยงามอยู่บนยอดเขา ตรงกับพระวิหารจตุรมุขที่เราเข้าไปอยู่ด้านใต้ของวิหาร ชื่อว่าพระเจดีย์สี่ครูบา ซึ่งเจดีย์สี่ครูบานั้น เป็นภายข้างบนเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และอรหันตธาตุตลอดถึงพระธาตุของทั้งสี่ครูบาอยู่ที่เดียวกัน อันนี้พูดถึงเรื่องของครูบาพรหมานะ ข้อคิดที่จะนำให้ท่านทั้งหลายได้ข้อคิดเกี่ยวกับคำสอนของครูบาพรหมา ซึ่งเป็นคำสอนที่มีมากมายแต่จะขอยกเอาคำสอนตอนหนึ่ง ที่ท่านเคย พูดว่า กายกูป่วยใจกูบ่ป่วย คำคำนี้ อาตมาได้ฟัง ผมได้ฟัง จากหูเอง คือ จำพศไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นท่านกลับจากประเทศพม่า ไปกราบที่พระเจดีย์ชเวดากองแล้วก็กลับมา แล้วก็ท่านเกิดล้มป่วย โดยท้องเสีย วันหนึ่งเข้าห้องน้ำยี่สิบกว่าครั้ง ไม่มีแรงที่จะเดินต้องอุ้มท่านเข้าห้องน้ำอุ้มออกจากห้องน้ำท่านป่วยมากตอนนั้น แล้วก็พอถึงเวลา ตีละครังทำวัดก่อนนอน คืนหนึ่ง คือพระพุทธบาทตากผ้านี้จะมีการ ทำวัดสามเวลา หนึ่งทำวัดเช้า สองทำวัดเย็น สามทำวัดก่อนนอน ทีนี้พอถึงเวลาทำวัดก่อนนอนระฆังดังแล้ว พระเณรทั้งหมดก็จะไปรวมกันที่ศาลาหลวง ไปรวมกันที่ศาลาไหว้พระแต่วันนั้น อาตมาไม่ได้ไปเพราะว่าเฝ้าหลวงปู่ครูบาอยู่ท่านไม่สบาย ก็จะไปอยู่นั่นแหละไปทีหลังไปทำวัดส่วนตัวแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครดูแลครูบาก็จะขอดูแลท่านไปก่อน ทีนี้พอตีละครังดังแล้ว ท่านก็บอกว่าเออได้เวลาทำวัดแล้วไปทำวัดไป ก็กราบเรียนท่านว่ากับผมจะขอเฝ้าครูบาก่อนแล้วผมจะไปทำทีหลังครับ ครูบาก็ว่า กูก็จะไป ว่าครูบาไม่สบายครับ เดินไม่ได้ ให้พักผ่อน ท่านก็บอกว่า กายกูป่วยใจกูบ่ป่วย คำคำนี้ได้ยิน ท่านบอกว่าท่านป่วยแต่ร่างกายนะใจท่านไม่ได้ป่วย บอกให้เขามาหามกูไป ก็เลยรีบไปบอกให้พระเณรผู้ที่มีกำลัง แล้วก็หามท่านใส่รถเข็นแล้วก็เข็นท่านไปทำวัดก่อนนอน อันนี้คือใจสิงจริงๆ ปกติแล้วก็พระผู้ใหญ่บางทีท่านเจ็บป่วยนี่แหละท่านก็จะพักผ่อน แต่ครูบาไม่อย่างนั้น เป็นแบบอย่างที่สวยงาม ไม่ว่าจะกิริยามารยาทวาจาอะไรสวยงามทุกสัดส่วน เพราะจิตใจของท่านงาม ท่านป่วย เดินไม่ได้ แต่กิจวัตรท่านไม่ขาด ทำวัดเช้าไม่ขาด ทำวัดเย็นไม่ขาด ทำวัดก่อนนอนไม่ขาด นอกจากท่านไม่ได้อยู่ไปกิจที่อื่นเท่านั้นเอง ท่านจะไม่ขาดเลย แม้จะเดินไม่ได้ก็ให้หามไป หามไปเทศ หามไปสวดมนต์ อันนี้ จึงเป็นแบบอย่างที่หาดูได้ยาก หลวงปู่ท่านได้ทำให้เป็นแบบอย่างแล้ว นะ นี่คือใจป่วย หรือกายป่วยบางคนกายไม่ป่วยแต่ใจป่วย ทำว่าเจ็บโน่นเจ็บนี่ไม่สบายไม่อยากจะไปทำวัดนี่เรียกว่าใจป่วยกายไม่ได้ป่วยหรอก แต่อย่างหลวงปู่ครูบากายท่านป่วยใจท่านไม่ป่วย ท่านก็ ให้เขาหามไปแล้วก็ไปไหว้พระสวดมนต์ให้เป็น ตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ให้คนทั่วไปได้รู้ได้เห็นว่า กิจสำคัญของพระสงฆ์ ไม่ควรที่จะขาด ไม่ว่าจะเป็นการ ฟังปาฏิโมกข์สวดมนต์เช้าเย็นหรือว่าการแสดงอาบัติ กวาดวัด อะไรทุกอย่างเนี่ยสิบประการ ไม่ควรที่จะละเว้น ในการกระทำกิจวัตรของความเป็นพระสงฆ์ นั้นพระครูบาท่าน ท่านจึงบอกว่า ถ้าหากเราบวชเป็นพระเป็นเณรแล้ว ไม่ทำกิจของตนให้บริบูรณ์ คือขี้เกียจ ทำกิจวัตรไม่ไหว้พระสวดมนต์เมตตาภาวนา ตายไปแล้วเกิดมาจะเป็นควายให้เขาเอาไปไถนาใช้หนี้เขา นี่ท่านพูด ทำนองหยอกล้อเล่น แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่า เรา บริโภคอาหารจากทายกทายิกาให้มาแล้ว และไม่ทำกิจของสงฆ์ให้บริบูรณ์ แล้วก็เป็นหนี้เขาตลอดไปนี่ท่านพูดอย่างนี้ฉะนั้นเรา ไม่ควรที่จะขาดกิจวัตรไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่ใช่ไปด้วย ความบังคับ ต้องไปด้วยจิตที่มีศรัทธา เลื่อมใส แม้จะอยู่องค์เดียวรูปเดียวก็ต้องทำ แม้จะไปที่ไหนก็ต้องไปทำที่นั่น นี่คือ กิจวัตรของพระสงฆ์ เนี่ยข้อคิดข้อสำคัญเมื่อกี้นี้พูดว่ากายกูป่วยใจกูบ่ป่วยอันเนี้ยญาติโยมเอาไปใช้ได้ นะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าให้ป่วยทั้งใจด้วยนะป่วยแต่กายก็พอนะอย่าให้ใจมันป่วยด้วย ถ้าใจมันป่วยแล้วก็มันก็จะป่วยหมดแล้วนะป่วยทั้งกายทั้งใจฉะนั้นให้กายมันป่วยก็พอใจอย่าไปป่วยไปด้วย และก็การสร้างคุณงามความดีขณะที่เราป่วยเนี่ย เราก็ทำได้ มีหลายคน ที่ เดินไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นคนไข้ติดเตียง ไม่สามารถที่จะ เดินเหินไปไหนได้เลยนอนอย่างเดียว เป็นเดือนเป็นปีหลายปีก็นอนอยู่อย่างนั้น นี่คือคนป่วยกาย ลุกไม่ได้เดินไม่ได้ แต่อย่าได้ป่วยใจเลย นอนก็ภาวนาได้ โดยที่เรา เจริญอานาปานสติได้ตลอดเวลา แล้วหลับไปหรือว่ายังไงก็ตาม เราก็รับไว้ กรรมที่เราทำไว้ไม่รู้เมื่อพบไหนปางไหนชาตินี้เราทำดีตลอดแต่ทำไมต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้ก็เพราะกรรม ที่เราได้สร้างไว้เมื่อรู้เมื่อไหร่นะ ฉะนั้นเราอย่าให้ใจมันไปตกต่ำอย่าให้ใจมันเศร้าหมองเลย ทำจิตใจของเราให้ผ่องใสเสมอ ป่วยก็นอนนอนลุกไม่ได้ก็นอนนั่นแหละแต่บริกรรมพุทโธเอาไว้เถอะ นอนหงายนอนตะแคงอะไรก็พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ รักษาจิตให้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน ให้ใจมันผ่องใสใจมันสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อใจมันดีแล้ววาจามันก็จะดีกายมันก็จะดีนะ บางคนนี่ไม่ได้ฝึกใจนอนเจ็บไข้ได้ป่วยก็หงุดหงิดรำคาญตัวเองเบื่อหน่ายอยากจะตายอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าป่วยทั้งกายทั้งใจนะ ฉะนั้นนะเรารับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราอยู่กับมันได้ นะและเราก็ สร้างความดีได้ แม้แต่เราจะไปวัดไม่ได้ความดีไม่ได้อยู่ที่วัดนะ ความดีอยู่ที่ตัวเราที่ใจเรานี่แหละ อย่าง แรกๆเราเห็นชัดเจนคือ เรามีศีลห้าแล้วนะ หนึ่งก็เราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ที่ไหน สองเราก็ไม่ไปลักไปขโมยของใครที่ไหนสองข้อนี้บริบูรณ์แล้ว สามเราก็ไม่ไปนอกใจไม่ได้ไป ประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ ไม่ได้พูดเท็จไม่ได้พูดส่อเสียดไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ ข้อห้าไม่ได้ไปเสพสิ่งเสพติดไม่ดื่มสุราเมรัยศีลห้าบริบูรณ์ แต่ก็บางทีก็ศีลข้อสี่มันมันยังสามารถที่จะละเมิดได้อย่างที่ว่าโกหกได้ พูดนินทาเขาได้ ด่าเขาได้อันนี้ผิดศีลข้อที่สี่ นะ เพ้อเจ้อเหลวไหล ฉะนั้น เมื่อเรา เจ็บไข้ได้ป่วย นอนอยู่กับที่ไม่อาจจะลุกเดินเหินได้ ก็รักษาใจให้มันงาม กายของเรา ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายแล้ว วาจาก็ให้ดีถ้าใจดีแล้วกายมันก็ดีวาจามันก็ดี เวลาเราป่วยแล้วก็ เอาความป่วยความเจ็บนั้นเป็นกรรมฐานด้วย ในครั้งพุทธกาลหรือว่าในครั้งอดีตกาลเนี่ย ก็มี พระอรหันต์หลายองค์ที่ท่าน เดินไม่ได้ แข้งหักขาหักท่านก็เอาความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นนะ เป็นกรรมฐานจนสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นนะไม่ใช่เป็นอุปสรรคของการปฏิบัติเราอยู่กับมันเราเอามันเป็น เรียกว่าเป็นเครื่อง เจริญกรรมฐาน ที่อยู่ในสติปัฏฐานสี่ข้อที่สองที่ว่าเวทนา นุปัสสนาสติปัฏฐาน ความเจ็บป่วยเป็นกรรมฐานได้ เอามาพิจารณา เป็นพระไตรลักษณ์ได้มันเกิดขึ้นได้มันตั้งอยู่มันดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เนี่ยถ้าเจ็บก็เจ็บหนอปวดก็ปวดหนอมีสติตามทัน แล้วก็ไม่ได้ไปทุกข์กับมัน ให้มองมันเป็นส่วนหนึ่ง เท่านั้นเอง เวทนาไม่ใช่เราเราไม่ใช่เวทนา เรามีสติตามรู้เวทนาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน อันนี้แหละคือเอาข้อคิดที่หลวงปู่ครูบาท่านบอกว่ากายกูป่วยใจกูบ่ป่วย เนี่ยคำคำนี้ มันยังก้องอยู่ในหูยังก้องอยู่ในสมอง ยังจำได้แม่นอยู่นะ ท่านใช้คำคำนี้ท่านก็ทำกิจวัตรของสงฆ์ไม่ได้ขาดตกบกพร่องแต่ประการใด ฉะนั้นญาติโยมผู้ที่ฟังอยู่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้มีโรคเบียดเบียนหลายๆอย่าง ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาความป่วยนั่นแหละมาเป็นกรรมฐาน ปวดหนอเจ็บหนอพิจารณาไป เราอาจจะรู้ธรรมเห็นธรรมตรงนั้นก็ได้ เหมือนกับพระอริยเจ้า หลายรูปหลายองค์ที่ท่านได้อาศัย เวทนา ทุกขเวทนาเป็นกรรมฐานแล้วก็ได้บรรลุธรรมมากมาย ฉะนั้นจึงขอฝาก ข้อคิด ทางธรรมะ เป็นคำสอนที่หลวงปู่ครูบาพรหมาวัดพระพุทธบาทตากผ้าท่านได้กล่าวเอาไว้ให้ญาติโยม ได้ยินเพราะญาติโยมไม่ได้ยินกับหูของท่านอาตมาได้ยินกับหูอาตมาอาตมาอยู่กับท่านอาตมาเลยมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง นะก็ขอ ฝากข้อคิดในเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ ในที่สุดนี้ก็ขอ ขอบใจทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามธรรมะรับอรุณจากตุลุงเกษม ขออานุภาพอำนาจคุณพระรัตนตรัยจงดลบันดาล คุ้มครองป้องกันปกห่มรักษาท่านทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญไปด้วยพรคือ อายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วกันทุกท่าน เทอญ
Gacchāmi.